เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่ง อู้ปลาปลาปลาเบิ่ง พุ่น พุ่นอู้ อู้อู้อู้ อู้ อู้ พุ่นพุ่นพุ่นอู้ หนาวก็หนาว สะอ่อนป่าบ่ยอมขึ้น โอ้ยแต่แต่แต่ อู้ พุ่น พุ่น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  โอ้ย พุ่นพุ่นพุ่น ปลาขาวเต็มบิงเลยทุกคนพุ่นนะ พุ่นนะพุ่นนะ ปลา ปลาหน้าขาว พุ่นนะพุ่นนะ โอ้ย ปลาขาวปลาขาว นะ ปลาซิว ปลาซิวปลาขาวบักหลายทุกคนพุ่นนะ อู้ พุ่นโอ้ยยกบ่ไหวเต็มบิง โอ้ เพิ่นกำลังสิสูบน้ำเขา พ่อเอาปลากันทุกคน อู้ ไปไปไป ปลาหลายๆคักทุกคน เต็มบิงเต็มบิง หนักเลย คักหลายคัก โอ้